ซีรีส์การลงทุนนะคะ ถัดไปก็คือจะเริ่มเทรด forex เนี่ยควรมีเงินทุนที่เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ในการเทรดมากๆเลยจะแนะนำให้ใช้พอร์ตทดลองหรือว่าบัญชี demo ก่อนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะคะ ก็แนะนำทุนขั้นต่ำที่ประมาณ สิบ เหรียญถึง หนึ่งร้อย เหรียญก็ได้นะคะ สิบ เหรียญก็อาจจะอยู่ในบัญชีเซ็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะ ก็จะแนะนำให้เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปนะคะ ฝึกเทรดบริหารพอร์ตสะสมกำไรไปเรื่อยๆนะคะ และต้องเป็นเงินที่แบ่งมาลงทุนจริงๆ หรือเป็นเงินที่พร้อมที่จะเสียหรือขาดทุนได้นั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะอยากจะแนะนำแบบนี้นะคะว่าถ้าเป็นมือใหม่มากๆเนี่ยให้ลองเทรดกับ demo จนมีความชำนาญในการใช้เครื่องมือแล้วก็เข้าใจหลักการในการทำกำไรก่อนนะคะ แล้วค่อยลงเงินจริงก็ได้ อาจจะทำอย่างไรก็ได้ที่ทำให้พอร์ต demo ของเราเนี่ยมันอยู่โดยไม่ขาดทุน สาม เดือน แล้วค่อยลงเงินจริงน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดในความคิดของเรานะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะให้มองการเทรดเนี่ยเป็นธุรกิจนะคะ ระยะยาวนะคะ วัดผลหลักนะคะ วัดผลในระดับหลักเดือนหลักปีนะคะ อย่ามองผลกำไรแบบฉาบฉวยนะคะ โดยการอัด lot size เยอะๆนะคะ ถ้ามีเงินทุนน้อยนะคะ สะสมประสบการณ์ให้มากขึ้น เพื่อการหารายได้ที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะ คิดง่ายๆเลยให้ได้กำไรเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ ถ้าทำได้ก็เก่งเท่าวอร์เรน บัฟเฟตต์แล้วนั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่มากๆ แล้วก็สนใจในตลาด forex เนี่ย เราแนะนำว่าให้เปิดบัญชี demo ก่อนนะคะ แล้วก็เทรดในบัญชี demo จนกว่าจะเข้าใจทุกอย่างนะคะ แล้วเริ่มทำกำไรได้ถึงค่อยฝากเงินจริง อันนี้คือเรื่องที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็การคิดกำไรนะคะ ก็แนะนำให้นึกถึงกำไรในสมเหตุสมผลในตามความเป็นจริงที่จะเป็นได้นั่นเอง อย่าไปคาดหวังว่ากำไรจะเปลี่ยนจากร้อยเป็นล้านภายในระยะเวลาอันสั้น เพราะมันจะทำให้แนวคิดความโลภของเรามันเกิดขึ้น แล้วก็จะเกิดความเสียหายกับพอร์ตได้นั่นเองนะคะ